บอกพิกัดสอง museum เจ๋งๆใครได้ไปเซี่ยงไฮ้ต้องห้ามพลาดเบื่อแลนด์มาร์คเดิมๆหรือยังคะนี้มีสถานที่ใหม่มานำเสนอเคยมาบ้างนี่เลย
ที่ เบื่อ อัน ไป ที่
หลง Museum museum นี้ตั้งอยู่ย่านเวสต์บันนะคะ เป็นท่าเรือขนถ่านหินมาก่อนแต่วันนี้จะพามาดู
แต่
exhibition สุดเจ๋ง เขารวบรวมของเก่าตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชางประวัติศาสตร์แรกเริ่มของจีน
ยุค
มาจนถึงราชวงศ์ชิงราชวงศ์สุดท้ายเลย บอกเลยว่าจ่ายเงินแค่ แปดสิบ หยวนแต่คุ้มมากๆ ของเก่าที่เขานำมาจัดแสดงก็คือสวยแล้วก็มีมนต์ขลังสุดๆจบแล้วยังได้ของที่ระลึกด้วย
แถม
แล้วข้างหน้าเป็นช่วงซากุระบานพอดี ซากุระบรุมๆแบบนี้เลยค่ะ
สวยมาก
ที่ต่อไปตั้งอยู่ใกล้ๆวัดจิ้งอัน หัวซาน สองหกสาม Time Horace Brand Hall เก่าอายุหลายร้อยปี ที่เคยเป็นที่อยู่ของทนายชาวอังกฤษ หลังจากถูกรัฐบาลจีนยึดนี่ก็เปลี่ยนโฉมสถานที่สำคัญต่างๆ
เป็น
ค่ะ ในนี้จัดแสดงวัฒนธรรมจีนต่างๆ
ค่ะ
ในเซี่ยงไฮ้ อย่างเช่นห้องนี้ก็จะเป็นห้องของเด็กตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน ก็คือไม่ต้องเข้าใจภาษาจีน เพราะนิทรรศการเขาจัดแสดงสื่อสารได้ชัดเจนสุดๆ เป็นสอง museum ที่ประทับใจสุดๆในเซี่ยงไฮ้แล้วใครมีเวลาว่างเหลือลองแวะไปดูนะคะ แล้วมาเล่าหน่อยว่าประทับใจเหมือนกันหรือเปล่า